ขณะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตอนนี้ก็เตรียมวางแผนฟื้นฟูพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ โดยเตรียมที่จะจัดงานกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีการวางยารัฐบาลชุดใหม่สามารถนำแผนเนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะ นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าตอนนี้มีการพูดคุยวางแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาไว้แล้วรอแค่สถานการณ์สงบนะคะก็หวังว่าจะจบในเร็ววันระหว่างนี้เนี่ยก็มีการทำการบ้านในแต่ละพื้นที่เพื่อจะได้มีแนวทางจัดงานที่จะไปกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยเช่นเดียวกับพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยก็จะมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยทางรัฐมนตรียังบอกอีกด้วยนะคะว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะมารับช่วงต่อสามารถนำแผนดังกล่าวไปดำเนินการได้ทันทียืนยันว่าไม่มีการวางยาอะไรทั้งสิ้นเพราะทำงานยึดความถูกต้องและความเหมาะสมเป็นหลักค่ะ
ณวันนี้เนี่ย พี่น้องที่อาศัยอยู่ในเขตที่มีปัญหาข้อพิพาทเนี่ยเขาก็ ผมว่าเขาก็คงจะไม่ได้ อารมณ์ไม่ดีมานานละนะครับเราก็คงทำทุกวิถีทางนะครับก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราจะไป ไปร่วมจัดงานที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดที่โดนอุทกภัยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าอย่างสงขลาเร็วๆนี้ก็จะลงไปที่หาดใหญ่นะครับก็ในแง่ของการจัดกีฬาก็ดีหรือว่ากิจกรรมในการสนับสนุนการท่องเที่ยวก็ดีจริงๆแล้วก็ก็เรียนว่าผู้บริหารททท.ก็ชุดเดิมนะครับแล้วก็ณวันนี้ผมก็ทำงานโดยที่วางไว้นะครับที่คุยกับททท.หรือแม้แต่กระทั่งการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือคือวางไว้แล้วก็หวังว่าอย่างว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยคนที่มารับ ต่อเนี่ยก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับไม่ได้มีไบแอสไม่ได้มีการที่จะไปวางยงวางยาอะไรทั้งนั้นนะครับทำงานโดยที่ยึดถือความถูกต้องแล้วก็ความเหมาะสมเป็นหลัก